เย็นนี้ฝน ไม่ตก ก็พามาชมสวน ชมสวน ไม่ได้เข้ามาดู เกือบอาทิตย์แล้วมั้ง ก็ ร่มรื่นนะ13 เดือน14 เดือน ต้นพยุงก็โตไว มาดูว่าจะมียุงหรือเปล่า ถ้ามียุงก็ คงต้องได้มาพ่นยา มาดูกล้วย ต้นกล้วยคู่กับต้นแดง น่าจะเก็บได้มั้งเนี่ย อันนี้ก็เป็นต้นถั่ว มาดูมุมนี้ก็เริ่มจะโตขึ้น ต้นกล้วย กับผักพุย่า พยุงต้นนี้สวยนะ แต่พยุงทำไมแตกกิ่งเยอะนะ กันเกาต้นนี้ก็สวย กันเกาต้นแดง ต้นมหาช้าง มหาช้างนี่ สูงมาก3 เมตร 4 เมตร ประดู่ ต้นนี้สวยเหมือนกันนะ ได้กินแล้ว ต้นเทพา หรือ ภาษาเหนือเรียกต้นมะลิ ต้นมะลิไม่ สวนป่า1 ปี กี่เดือนนะ พฤษภามิถุนากรกฎา2 3 14 เดือน ก็ดูต้นนี้ก็สวยนะแต่ว่า ออกโค้งๆไงไม่รู้ มะฮอกกานี2ต้นคู่กัน พื้นที่ หนึ่งงาน สาทรสวย ดัดต้นไว้อยู่
เบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 ธวัชสุทธวงศ์เบอร์ 2อดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาอดีตเลขาธิการประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ช่วงนี้กำลังหาเสียงกัน
อดีตสมาชิกอบจ.3 สมัยเข้าสู่การเมืองตั้งแต่อายุ 27 ปีจนถึงปัจจุบันจบการศึกษาระดับปริญญาโท
ได้กินแล้ว
รัฐศาสตร์ลูกหลานพะเยา
3 ลูก
บ้านเฮา
ตำมะฮุง
ขออาสาพัฒนาบ้านเฮา
ต้นขนุน อันนี้ขนุนกินลูกนะ ขนุนกินลูก โตละ เอ้าอันนี้ อะโวคาโด นะ โดนฝนก็เลยเอียงนิดนึงโอ้เจอยุงแล้วเนี่ย อันนี้กล้วยหอม3ต้น ดูสวย ก็ คร่าวๆ นี่ ต้นลังสวยเนาะ ใบใหญ่ แล้วกล้วยหอม นี่ ต้นพยอม ก็ดูสภาพ โล่งใช้ได้ สวนป่าของเรา จากที่รกร้าง ทิ้งใบไม้ กลายมาเป็นสวนป่าอีกหน่อยคงจะร่มรื่นนะ จะร่มรื่น ตารามก็สวยๆ เอาละก็ พามาชมกันนะเดี๋ยวว่า ไม่ได้เห็นสวนของ เฮ้ยยุงกัด โอ้ยยุงเยอะยุงตัวเล็ก อ้อยดำในงานพิธี มงคลต่างๆ